เมื่อคืนเนื่องจากต้องเดินทางนะครับ เราก็เลยไม่ได้ดูบอลไม่ได้อยู่เชียร์ดูฟุตบอลมันดึกดื่นนะดึกดื่นนะโอ้เราต้องเดินทางไกลด้วยนะครับข้ามจังหวัดแหละ ฟุตบอลก็เตะดึกโอ้มันเตะยังไงคืนวันอาทิตย์ตีหนึ่งนี่โอ้มัน ก็ไม่ใช่ทีม รักของเราด้วยนะครับ แต่ก็มีเพื่อนนะเพื่อนลงเตะ <laughs> เราก็ตื่นเช้ามาสิ่งแรกที่ต้องทำคือคว้าโทรศัพท์มาเช็คผลบอล <laughs> นะ มันเป็นอุบัติเหตุเด็กหงส์ อย่าไป จริงจังอะไรมากนะ มันแค่อุบัติเหตุนะมันจะมีสักกี่ครั้งนะที่ ทีมอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะพร้อมใจกันนะครับ <laughs> แหม กรรเชียงรอเลยเนี่ยกรรเชียงรอมันวิ่งตัดเขาหลอกล่อเราเฉยๆเราอยู่ตรงนี้แหละนะเด็กหงส์ทุกคนที่5นี่ก็ดีแล้ววันนี้นะครับอีก3นัดที่เหลือ ก็ทำให้ดีที่สุดนะสุขใจไปทีละนัดนะครับ <laughs> ส่วนทีมอื่นทีม คู่รักคู่แค้นทีมไหนจะ อะไรสุดแท้แต่นะครับ สุดแท้แต่โชคชะตาฟ้าลิขิตฤดูกาลนี้ของเรามันจบไปแล้ว <laughs> อย่าไปสะกิดขึ้นมาอีก อย่าไปแหมจุดประกายความหวัง แค่นี้แหละนะครับ เชื่อว่า หาก3นัดต่อไปนี้นะครับก่อนจบฤดูกาลเราทำผลงานได้ดีนะครับ เชื่อว่า มี ผลตอบแทนที่ดีแน่นอน ยินดีที่ได้พบกันนะครับมีสุขทุกคนเด็กของทุกคนทุกท่านวันนี้สวัสดีครับ <laughs>